ผู้หญิงเกลียดผู้ชายขี้งก ส่วนผู้ชายเกลียดผู้หญิงที่เห็นแก่เงินนะคะ ทุกคนคิดว่าไงบ้างคะ จริงหรือไม่จริงยังไงบ้างคะ แชร์ประสบการณ์กันมาได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็นิดาวันนี้นะคะจะมาอธิบายว่าเรื่องนี้ทำไมถึงเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงจริงๆนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้ในวงการของจิตวิทยาด้วยนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยหลายๆอย่างนะคะ รวมทั้งมันยังบ่งบอกนะคะ ถึงธรรมชาติของคนนะคะ ว่าทำไมล่ะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไม ทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบผู้ชายที่ขี้งก แล้วก็ทำไมผู้ชายถึงไม่ชอบผู้หญิงที่เห็นแก่เงินนะคะ คือมันอาจจะฟังดูเหมือนมันเป็น common sense นะคะ ก็อ่ะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือคนก็ต้องไม่ชอบคนขี้งกอยู่แล้ว ถูกไหม คนก็ต้องชอบคนมีน้ำใจ คนใจดีใจกว้างอยู่แล้ว ถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ การเป็นคนขี้งกมันมันมันลึกกว่านั้น มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของเงินตามที่สังคมทั่วไปมองนะคะ และเดี๋ยวนาจะมาอธิบายค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่า มันแสดงถึงเรื่องอะไรบ้างในการที่เป็นคนขี้งก และทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบนะคะ แล้วการที่เป็นคนขี้งกเนี่ยจะส่งผลยังไงกับชีวิตของคนคนนั้น แล้วก็ความสัมพันธ์ของคนคนนั้นด้วยนะคะ อืม คือตั้งชื่อหัวข้อมาเหมือนจะเป็นเรื่องตลกเลยนะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องตลก เป็นเรื่องซีเรียสนะนะคะ อย่างนี้ค่ะ ความขี้งกเนี่ยนะขอแบ่งออกมันมีสองประเภทนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราอาจจะเรียกว่ามันคือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า frugal นะคะ แล้วก็อีกอย่างเรียกว่า stinginess นะคะ frugal มันคือเหมือนกับประหยัดรู้คุณค่าเงิน คือเหมือนมันเป็นเรื่องของการที่ เรามีทรัพยากรอยู่เท่านี้นะคะ แล้วเราอ่ะต้องการที่จะใช้มันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยการเลือกว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร เราก็จะเอาเงินไปลงกับเรื่องนั้น คือมันเป็นการใช้เงินอย่าง คิดแบบรอบคอบระมัดระวังนะคะ แล้วก็ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดจากเงินของเรานั่นเองนะคะ คือเป็นเรื่องของการ prioritize เงินว่าจะใช้กับอะไร ทีนี้เรื่องของ stinginess นี่คือความงกนะคะ มันคือความแบบที่เรารู้สึกคนคนหนึ่งจะงกเนี่ย มันคือการที่เขาแบบเหมือนยึด ทรัพยากรเหล่านี้ยึดเงินเอาไว้ แล้วก็ คิด ว่าแบบถึงแม้ว่าเขาจะรวยก็ตามอ่ะเขาก็จะไม่อยากสูญเสียสิ่งนี้ออกไปจากตัวเอง คือเขาเขายึดติดอยู่กับมัน แล้วก็อยากจะเก็บมันเอาไว้ แล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียมันออกไป ถึงแม้ว่าการจ่ายเงินออกไปเนี่ยจะทำให้ เอ่อคนที่ตัวเองรักมีความสุขหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะแบบไม่อยากสูญเสียออกไป เขาก็อยากเก็บเอาไว้นะคะ ทีนี้นะคะ การที่คนเรามองคนขี้งกอ่ะเราก็มักจะเชื่อมโยงการงกเนี่ยกับการ เทคผลประโยชน์กับการการเป็นคนเห็นแก่ตัว นึกออกไหมคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรื่องของแบบ เหมือนคนคนนั้นต้องการจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้กับตัวเอง แล้วก็ไม่แบ่งใคร หรือถ้าเกิดจะมีการแบ่งออกไป จะมีการคิดว่าแล้วฉันจะได้ประโยชน์อะไรตอบแทนกลับมาเนี่ยหรอกไหมคะดังนั้นแล้วอ่ะการเป็นคนขี้งกมันไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องเงิน แต่มันแสดงให้เห็นถึง ลักษณะนิสัยแล้วก็ mindset หลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ทีนี้การงกก็แบ่งออกอีกเป็นสองประเภทอีกนะคะ ในเรื่องของ stinginess หรือคำว่าขี้งกเนี่ยนะคะ แบบที่หนึ่งเราเรียกว่ามันเป็นความงกที่เกิดจาก mindset ของความขาดแคลน คือแบบอาจจะเกิดมาจากอดีตที่เขาเคยลำบากลำบนมาก่อน หรือว่าอาจจะแม้กระทั่งปัจจุบัน คือเขามีความลำบาก เขามีความแบบมีเงินไม่มากพอ มีทรัพยากรบางอย่างไม่มากพอ คือเวลาพูดถึงคนขี้งกไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินอย่างเดียวนึกออกไหมคะ บางทีมันเป็นเหมือนเอ่ออาจจะเป็นสิ่งของ อาจจะเป็นทรัพยากรอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ของใช้ของอะไรต่างๆนึกออกไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีน้อย เขาก็เลยแบบอยู่ในภาวะที่รู้สึกว่าขาดแคลนนะคะ ก็เลยต้องกักตุน ก็เลยไม่แบ่งใคร ซึ่งอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะคะ แต่สิ่งที่เราจะพูดถึงคือสิ่งที่เราเรียกว่า เอ่อ egoistic stinginess คือความงกที่มาจาก ego นะคะ คือความงกแบบนี้มันจะมาจากมุมของการที่แบบ ฉันจะให้อะไรใคร ฉันจะคิดว่าฉันได้อะไรตอบแทนกลับมา หมูไปไก่มา หมูไปไก่มา นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่ในหัวเขาเวลาที่เขาจะให้อะไรต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องเงินแต่ทุกอย่างเลยเนี่ยนะ รวมไปถึงบางทีเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคนด้วยเนี่ยนะคะ เขาก็จะคิดตลอดว่าฉันทำสิ่งนี้ไปแล้ว ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับมานึกออกไหมคะ แล้วคือคิดอย่างนี้อยู่ในหัวตลอดเวลานะคะ การที่เป็นคนขี้งกมันก็เลยมาพร้อมกับการแบบ ขาดน้ำใจ การไม่มีเมตตาจิตต่อคนอื่น แล้วมันก็แสดงต่อไปอีกไปในเรื่องของการให้เกียรติคน การ take care ดูแลเอาใจใส่คนนึกออกไหมคะ แล้วทีนี้เวลาที่เป็นคนขี้งกเนี่ย มันก็จะมาพร้อมกับอย่างอื่นอีกหลายอย่าง เช่น การเป็นคน insecure คือความรู้สึกไม่มั่นคง เพราะว่าหลายเวลาที่คิดว่าแบบฉันเสียสิ่งนี้ไปแล้ว ฉันจะได้อะไรตอบแทนกลับมา เสียไปแล้วได้อะไรกลับมาเนี่ย มันอยู่กับอาการของความร้อนรนนึกออกไหมความร้อนรน ความแบบเหมือนคิดตลอดเวลา ฉันจะเสียผลประโยชน์ไหม ฉันจะมีคนมาเอาเปรียบไหมอย่างนี้นึกออกไหมคะ แล้วมันก็จะเลยดูเป็นคนที่ดูไม่มีความมั่นคงทางจิตใจอะดูเหมือนแบบ โลกโลกงงงแบบไม่มั่นคงอะนะคะแล้วก็รู้สึกแบบว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเนาะว่าแบบแบบฉันจะเสียทรัพยากรทั้งหมดนี้ออกไปเสียแล้วมันจะคุ้มไหมหรืออยู่กับ mindset อยู่กับกรอบคิดแบบนี้นึกออกไหมคะแล้วก็จะมี ความแบบหวาดระแวงคนรอบตัวนะคะมากับความแบบเอ้ยคนนั้นคนนี้เขาจะมาเอาเปรียบฉันไหมเขาจะมาเอาอะไรจากฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันจะถูกคนเอาเปรียบหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เขาแสดงออกเหมือนแบบพยายามที่จะไป control คน control สถานการณ์ต่างๆนึกออกไหมคะอ่าแบบนึกถึงง่ายๆเลยคือสมมติว่าจะไปออกเดทอย่างเงี้ยถ้าผู้ชายที่แบบคิดว่าเอ๊ะฉันจ่ายไปแล้วถ้าฉันจ่ายค่ามื้ออาหารนี้ฉันจ่ายไปแล้วฉันจะได้อะไร ผู้หญิงคนนี้จะคบกับฉันหรือเปล่า ไม่ใช่เดี๋ยวฉันไปเจอเขาสามสี่ครั้งแล้วฉันจ่ายไปเนี่ยแล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้คบกับฉันอยู่ดี แล้วฉันได้ประโยชน์อะไรอะนึกออกไหมคะ นี่แหละคือเวลาที่พอผู้หญิงมองถึงผู้ชายขี้งกเนี่ย ผู้หญิงก็เลยไม่ชอบไงมันก็เลยเป็นลักษณะเราเรียกว่า trait หรือว่านิสัยลักษณะนิสัย อย่างแรกเลยที่ผู้หญิงเนี่ยแบบเกลียดมากที่สุดในผู้ชายนะคะเพราะว่าผู้หญิงจะตีความว่า อันนี้คือผู้ชายไม่ดูแล อันนี้คือผู้ชายไม่มีน้ำใจ อันนี้คือผู้ชายเหมือนนึกถึงแต่ตัวเอง นึกถึงประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ นึกออกไหมคะ แล้วทีนี้ธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ย เราต้องการที่จะได้รับการดูแล เพราะว่านึกไปถึงเขาเรียกว่าอะไรมนุษย์เรานึกไปถึงสมัยก่อนคะบทบาทของมนุษย์คืออะไร ผู้ชายมีบทบาทหน้าที่สามอย่างคืออะไร provide ก็คือหาอาหาร หารายได้ หาสิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อจุนเจือครอบครัวถูกไหมคะ บทบาทอันที่สองคือ protect คือป้องกันปกป้องคนในภรรยาลูกอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะครอบครัวนะคะแล้วก็อันที่สามคือ procreate ก็คือผลิตลูกนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่ในการ nurture เลี้ยงดูเข้าอกเข้าใจคนนั้นคนนี้เลี้ยงดูลูก ให้ความอบอุ่นกับคนในครอบครัวสามีลูกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเองเนี่ยก็ต้องการที่จะให้ผู้ชายดูแลไงถูกไหมคะ คือเรามาถึงยุคสมัยนี้เราบอกว่าโอ้ผู้หญิงหาเงินได้นู่นนี่นั่นโอเคจริงค่ะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็คือยังเป็นสปีชีส์ของมนุษย์นะคะที่เรียกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหนีไปจากธรรมชาติของความเป็นคนแล้วก็ความเป็น ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้นะคะ ทีเนี้ยพอผู้ชายมี mindset ที่แบบเฮ้ยฉันเสียไปแล้วฉันจะได้อะไรฉันเสียไปแล้วได้ไอ้ mindset แบบเนี้ยก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะดึงดูดผู้หญิงที่มีคุณภาพเข้ามาได้นะคะแล้วถามว่าแล้วใครจะแต่งงานกับคนที่เป็นผู้ชายขี้งกล่ะก็หนึ่งอาจจะเป็นผู้หญิงที่ขี้งกเหมือนกันนะคะซึ่งโดยงานวิจัยแล้วผู้หญิงเนี่ยขี้งกน้อยกว่าผู้ชายเหตุผลเพราะอาจจะเพราะว่าผู้หญิงมีความเป็นเพศแม่เนาะมีความแบบว่า empathy สูงเข้าอกเข้าใจมีเป็นผู้ให้อะเอาง่ายๆมันมาโดยธรรมชาติของความเป็นผู้หญิงอะนะคะเขาก็เลยบอกว่าอ่ะผู้หญิงก็มีแนวโน้มที่จะงกน้อยกว่าผู้ชายนะที่คือการวิจัยบอกนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอาจจะอยู่ที่ว่าสังคมไหนกลุ่มไหนด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นแล้วอะค่ะคือถ้าหากว่าใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วแบบเออคุณเป็นผู้ชายแล้วรู้สึกว่าเออฉันฉันมีอาการแบบนี้เลยนะคะก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเราเราเรามีกรอบคิดแบบนี้มาจากไหนอะกรอบคิดเขาบอกว่าความขี้งกเป็น trait ที่มาโดยกรรมพันธุ์ด้วยนะนะการเป็นคนขี้งกหรือว่าใจกว้างมีน้ำใจเนี่ยคือเขาบอกมันเป็นส่วนหนึ่งของ จะว่ามันเป็น personality type หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่มันมันเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสืบต่อมาผ่านทาง ดี เอ็น เอ นะคะแต่นิดาก็คิดว่ามันความเห็นส่วนตัวนั้นก็รู้สึกว่ามันมาจากการเลี้ยงดูด้วยนะคะคือถ้าเราเติบโตมาในครอบครัวที่แบบเออเป็นผู้ให้ใจกว้างใจดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีน้ำใจคือมันก็ธรรมชาติที่คนในครอบครัวจะถูกปลูกฝังให้เป็นแบบเดียวกันแต่มันก็ไม่เสมอไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้อาการอะไรบ้างล่ะที่จะบ่งบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้งกนะหนึ่งก็คือการแบบแชร์กันหรือการแบบหารกันออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาไปเดทอะไรเป็นเรื่องไม่ได้แปลกสำหรับเขาไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาจะต้องรู้สึกแบบ แบบไม่โอเคเขารู้สึกว่าแบบโอเคที่จะทำแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็จะแบบเอ่อไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือมีน้ำใจกับคนอื่นนะคะรวมไปถึงการที่เขาจะไม่ค่อยขอโทษการจะขอโทษคนอื่นก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขาเห็นไหมว่าเรางกงกคำขอโทษด้วยนะคะแล้วก็เวลาจะให้อะไรกับใครก็มักจะคิดมากคิดว่าแบบฉันได้ประโยชน์อะไรในการที่จะให้สิ่งนี้ไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาก็จะมีความอิจฉาและแข่งขันกับคนอื่นสูง